สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมวิธีการบันทึกข้อมูลการวิเคราะห์ประสิทธิภาพและโอกาสของแต่ละสถานศึกษาเพื่อลงระบบ อี เอส เอ นะคะสำหรับเจ้าหน้าที่เขตผู้ดูแลระบบนะคะ ขั้นแรกเราก็จะไปที่เมนูการสังเคราะห์ข้อมูลแล้วเลือกการวิเคราะห์ประสิทธิภาพและโอกาสของแต่ละสถานศึกษาจากนั้นก็เลือกปีการศึกษาค่ะ แล้วก็เลือกจำนวนโรงเรียนที่เราจะโชว์ในหนึ่งหน้า แล้วก็เลือกค้นหานะคะ รอสักครู่นะคะ ในที่นี้เขตของเราได้ทำหน้าหนึ่งไปแล้ว เราก็จะเลื่อนลงมาล่างสุดเพื่อที่จะไปหน้าสองนะคะ แล้วก็ไปเลือกอาหาโรงเรียนที่เราจะเติมข้อมูลนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะทำปฐมวัยไปแล้ว เราก็จะมาเติมเฉพาะของขั้นพื้นฐาน แล้วก็กดส่งข้อมูลแล้วก็บันทึกค่ะ ในตัวอย่างถัดไปนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลือกปีการศึกษาเลือกจำนวนข้อมูล แล้วก็เลือกค้นหา แล้วเลื่อนลงมานะคะ เพื่อจะไปที่หน้าสอง แล้วเลือกโรงเรียนที่เราจะเติมข้อมูลนะคะในตัวอย่างนี้ยังไม่ทันได้เติมประถมวัย แล้วก็ยังไม่ทันได้เติมขั้นพื้นฐาน เราก็เติมแล้วก็กดส่งข้อมูล แล้วก็บันทึกนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ปีการศึกษาเลือกจำนวนโรงเรียน เลือกค้นหานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่หน้าสองนะคะ แล้วก็ไปหาโรงเรียนที่เราจะเติมข้อมูลค่ะ แล้วก็เติมข้อมูลลงไป กดส่งข้อมูลและบันทึกนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ดูแลระบบที่อาจจะลืม เพราะว่าปีหนึ่งเราจะทำครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้สน.ณัฐิยาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ